กล้องไม่ต้องยิ้ม เอียงขวานิดนึง เงยหน้าเงยหน้า
โอ๊ยเหนื่อย นี่แกยืนรอฉันไม่เบื่อบ้างเหรอ
โอ้ยไม่เบื่อหรอกดูคนถ่ายก็สนุกดี
สนุกกับผีสิ ถ้ายายการไม่ขอร้องไว้อ่ะกูคงไม่มาหรอก
อีฝนจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ที่มึงไปถ่ายหนังผู้ชายไม่เห็นบ่นอย่างนี้เลย
แหมมันก็ไม่เหมือนกันป่ะ ถ่ายงานกับผู้ชายสนุกกว่าตั้งเยอะ
แล้วรอบหน้ากอเลมานะ นี่แต่งหน้านี้แต่งหน้าหน่อย สวยกว่ามึงแน่นอน
เลไม่เหมาะกับงานแบบนี้หรอก ไปไปกลับกัน
เอา
ล็อกเกอร์แกก็รกเหมือนเดิมเลยนะ
ก็กูไม่ค่อยมีเวลาจัดอ่ะ
ดอกไม้ส่งมาอีกแล้วเหรอ
นี่ก็ปาเข้าไปจะดอกที่7อยู่แล้ว
คราวนี้ส่งมาว่าไงอีกล่ะ อี
แกจะเก็บไว้ก็ได้นะ
จะบ้าเหรอของแบบนี้ทิ้งทิ้งไปเถอะ
หาร้านแบบ
อ๋อคนนี้ไงที่บอกใครบอกว่าเมื่อกี้ไงใช่ที่บอกชื่อเอิร์ธอะ
ใช่
นภัสเออ
ผ่านสนาม
เรียนนิเทศเลย เหรอคนไหนวะ เออเปิดดูพอดี นิสัยดีเป็นยังไง
ตลอด
นิสัยใหญ่หรือนิสัย
เขาเป็นคนแบบอินดี้
อ๋อนิสัยดีนี่คือนิสัยใหญ่ นิสัยใหญ่อะไรนะ
เป็นคนชอบผู้ชายบ้านบ้านบ้านรวย อะไรอ่ะ นี่คนนี้พี่ นิว เทศจะตามเขาไปเรียนรอบนึงแล้ว
จะตามไปเรียนเลยเหรอ
นี่ชื่อฟิล์ม เรียนราชภัฏนครสวรรค์ อ่านกันรออะไรอ่ะ
ไม่เห็น
ผู้ชายในสมาคมหนุ่มเจอสุนิฟาน เฮ้ยแก ฉันว่ามันไม่ปกติแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ย
ไม่วะ
ดูดิ
เฮ้ยฉันว่าแกน่าจะเปลี่ยนรหัสผ่าน
เดี๋ยวแล้วมันรู้ password แกได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
อย่าให้รู้นะเป็นใครไม่จะตบให้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ากูก็เคยโดนก๊อปรูปไปทำเฟซปลอมนะเว้ย
แล้วจะขิงทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย จะถึงเวลาเรียนแล้วอ่ะไปกันเถอะ
เอาไปเถอะ
เร็วๆไปเก็บขยะด้วย
โอ๊ยกูทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อันนี้แกแจ้งความยัง
แจ้งแล้วว่ะแต่ไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เลย
เอ้าแล้วเราจะทำยังไงกันนะ
กูจะหาตัวไอ้โรคจิตนี้ให้ได้
แกจะหายังไงวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นี่ไง มันมีโปสการ์ดบอกชื่อร้านอยู่อะ แล้วมันบอกคนส่งปะ ไม่ได้บอกนะ ไปไงดี
งั้นเราก็เริ่มจากที่นี่แหละ
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
พี่เขาบอกกล้องวงจรปิดมันเสียว่ะ
แล้วเขาจำไม่ได้เหรอว่าใครมาซื้อไปบ้าง
ไม่หรอกมั้งคนมาซื้อเยอะไป
โอ๊ยหงุดหงิดอะไรอะไรก็ไม่ได้
โอ้ใจเย็นใจเย็นไปหาที่นั่งกันไป อันนี้
โอ๊ยหงุดหงิดนัดงานเนาะแม่งอะไรอะไรก็ไม่ได้
เย็นน่ะ
ไม่ต้อง
อะไร
อร่อยอะเนาะ
นี่ไหนบอกไม่กินไง
ไม่รู้เมื่อกี้หงุดหงิด
โอ้
จะกินแล้วไง
เอามันนี่เลย
อร่อยเนาะ
ใช่
เฮ้ย เราจะทำงานต่อดีกว่า
เออ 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 แล้วปกติแกได้ดอกไม้จากที่ไหนวะ
ปกติก็ได้จาก ล็อกเกอร์ชมรมเหรอ
ที่นั่นแหละ
เออ
เออว่ะ
งั้นรีบกินเลย ได้รีบไป
จะกินหมดเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เด็กแก
เฮ้ยฉันว่าพวกแกทำตัว น่ากลัวไปปะเนี่ย
นี่มันก็นานแล้วนะ ตกลงมันจะมาไหมเนี่ย เออดินี่มันก็ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่มีรถกลับบ้าน
กลับเถอะ นี่มันก็เลยเวลากลับบ้านแล้ว มันคงไม่มาแล้วล่ะ ไป
เฮ้ย พวกแก มาดูนี่เร็ว
มีอะไรหรอ
ทำไมมันมีแต่รูปแกเต็มไปหมดเลยวะ
เดี๋ยว นี่มันเพจถ้ำมอง เพจโรคจิตนี่
ไม่น่าล่ะโรคจิตถึงได้ตามแกบ่อยๆอะเพราะมันรู้ไงว่าแกจะไปไหนมาไหนอ่ะ
หืม เล กูรู้ว่ามึงอิจฉากู แต่กูไม่คิดเลยว่ามึงจะทำแบบนี้กับกู
เฮ้ย เรื่องอะไร
ก็รูปเนี้ยในห้องนั้นอะมีกู ยายการแล้วก็มึง ถ้าไม่ใช่มึงถ่ายแล้วใครจะถ่าย
เปล่า
มึงไม่ต้องมาแก้ตัว
เรื่องอะไร
ใครจะคบมันเป็นเพื่อนก็คบไป แต่ไม่ต้องเรียกกูว่าเพื่อน
เฮ้ย
แก้ม ฉันไม่ได้ทำนะ แกต้องเชื่อฉันนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวฉันไปดูมันก่อนนะ
แก้ม โม ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ แก้ม โม
แปลกใจเหรอ ไม่ต้องแปลกใจหรอก แกตัวน่ารังเกียจ เรื่องทั้งหมดอ่ะ กูเป็นคนสร้างขึ้นมาเองแหละ
ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอฝน
ใครเป็นเพื่อนมึง มึงอ่ะ พยายามจะแย่งกูทุกอย่าง อย่าคิดนะว่ากูไม่รู้
ไม่ ทำไมแกคิดแบบนี้ ฉันไม่เคยเห็นแกเป็นผู้เก่งเลยนะ
เพราะแกไม่มีอะไรสู้ฉันได้เลย